เป็นแต่แซ่บขนาดเลยค่ะ มัดใส่ถุงป่านอยู่บ้านเฮา สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีคนถามหานะคะว่าที่ร้านอาหารไม่ทำร้านอาหารแล้วเหรอทำนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็เลยโอเคถามหาก็เลยจะพาเข้ามาดูบรรยากาศการทำงานในร้านอาหารบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นฤดูร้อนพอเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ ก็จะเป็นฤดูที่คนเกาหลีกินเลี้ยงกันค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นฤดูการกินไก่ต้ม การกินหมูย่างเนื้อย่าง การกินพวก ก๋วยเตี๋ยวเย็นนะคะ ทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงแบบเติมของเข้าสู่ร่างกายนะคะ ทุกคนพวกอาหารดีๆนะคะบำรุงร่างกายวันนี้นะคะก็มีเจ้าของโรงงานนะคะ
อย่าง
โทรมาจอง เพราะว่าจะพาลูกน้องมาเลี้ยงประมาณ 10 กว่าคนเลยนะคะ สั่งเป็นเนื้อวัวย่างค่ะ จะเข้ามากันอีกประมาณ 2 ชั่วโมงจะเข้ามากันนะคะ ก็เลยต้องเตรียมของทุกอย่างไว้รอนะคะ ทุกคนพวกน้ำจิ้ม พวกพริกกระเทียม พวกผักและเครื่องเคียงต่างๆค่ะ ลูกค้ามาถึงก็คือจะได้ทานเลยนะคะ เขาไม่ชอบการรอคอยนะคะ คนเกาหลีเขามาถึงเขาต้องได้กินเลยนะคะ เราต้องเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใบงาก็จากสวนนะคะ ทุกคนใบแกนิบเมื่อกี้เนี่ยค่ะซอชอบชอบนะมันหอม เวลากินพวกหมูย่างเนื้อย่างซอว่ามันเข้ากันดีนะคะช่วงนี้นะคะผักกาดหอมที่เกาหลีแพงมากเลยค่ะทุกคนเป็นฤดูที่ปลูกผักกาดหอมยากที่สุดคือฤดูฝนกับฤดูร้อนค่ะ
และ
ที่สวนแม่ยาก็ปลูกไม่ค่อยได้เลยนะคะ ปลูกได้อยู่แต่ไม่สวยไม่สวยค่ะทุกคนปลูกสวยที่สุดคืออากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมาเตรียมเครื่องเคียงรอนะคะ ส่วนอันนี้เป็นยำผักกุ้ยช่ายนะคะ อร่อยมากทุกคน แล้วก็มียำถั่วงอกค่ะ ยำถั่วงอกซอเคยพาทุกคนทำด้วยนะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นยำหัวหอมใหญ่นะคะ ใส่กับพริกค่ะ เผ็ดๆหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงที่เตรียมไว้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคน เราก็จะออกไปวางไว้ก่อนนะคะ เพราะมันไม่มีพื้นที่ค่ะ ส่วนนี้เป็นดอกกระเทียมดองนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกิมจินะคะ ที่มีอายุการดองประมาณ 1 ปีเศษๆได้นะคะ ทุกคน คนไทยไม่สามารถกินได้นะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยวมากค่ะทุกคนแบบ กินเข้าไปคือทุกคนต้องทำหน้าหยีเลยนะคะ แต่คนเกาหลีกินได้ง่ายๆ สบายมากและอร่อยมากเลยนะคะ ส่วนเครื่องเคียงตัวสุดท้ายก็จะเป็นกิมจิแตงกวาค่ะ เคยพาทุกคนทำบ่อยมากๆ อร่อยมากเลยทุกคน แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ กิมจิจากแตงกวาจากสวนเราเองค่ะ และเดี๋ยวซอก็จะพาทุกคนมาดูพี่ชินหมักเนื้อนะคะ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ ในส่วนซี่โครงนะคะ ก็จะใส่ซอสน้ำหมักที่แม่ย่าปรุงขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาเข้าไปค่ะ ซอสหมักเมื่อกี้นะคะ ก็จะทำให้เนื้อวัวมีรสชาตินะคะ ทุกคน มันเป็นซอสถั่วเหลืองที่เขาหมักใส่กับอะไรไม่รู้ว่ามันจะแบบหอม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 แล้วก็แบบเค็มๆนิดนึงแบบนัวๆทำให้เนื้อวัวมีรสชาติขึ้นมาหน่อยไม่จืดชืดนะคะ ทุกคน นั่นแหละแล้วก็ใส่น้ำมันงาเพิ่มเข้าไปแล้วก็คลุกๆๆแล้วก็ใส่จานไปให้ลูกค้าย่างได้เลยค่ะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งทั่วร้านเลยนะคะ ทุกคน ลูกค้าของบริษัทนี้นะคะ ก็จะพาลูกน้องมาเลี้ยงค่ะ ทุกคนก็กำลังยืนเลือกอยู่นะคะ ว่าจะนั่งโต๊ะไหนนะคะ โต๊ะที่เขากำลังดูอยู่มันมีไก่ต้มด้วยนะคะ ก็พากันคิดว่านั่งโต๊ะนี้ดีไหมมันมีไก่ต้มด้วยอะไรอย่างนั้นนะคะซอคิดเองค่ะ นะคะ ทุกคนก็เลือกนั่งตามใจชอบค่ะพอได้ที่แล้วก็พากันกินใหญ่เลยนะคะ ขายข้าวขายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวซอจะพาทุกคนมาเก็บข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดที่ซอปลูกไว้ตอนนี้เริ่มแก่แล้ว ซอก็จะเอาไปทำเมนูของหวานข้าวโพดให้ครอบครัวได้ลองทานดูค่ะ มันเป็นเมนูที่ทำง่ายมาก แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนซอเป็นเด็กนะ ซอก็จะทำข้าวโพดของหวานนี่แหละไว้ให้พ่อให้แม่กินนะคะ เพราะว่ามันทำง่ายดีนะคะ แต่ว่ามันอร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะลองทำให้ครอบครัวกินดูค่ะ นี่ทุกคนข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดจากสวนของซอค่ะซอปลูกไว้กินประมาณ20ต้นค่ะ เดี๋ยวซอว่าจะเอาไปเฮ็ดของหวานค่ะ ว่าจะเอาไปทำของหวานข้าวโพดนะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปแกะดูก่อนค่ะ เพราะว่า มันเป็นแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ ทุกคน มันเป็นจังซี่มันเป็นจังซี่บักหลายฟักเลยไหม เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบเนี้ย มันไม่มีเม็ดนะคะ เยอะมากเลยอะ ซอก็ปลูกปกตินะ แต่ทำไมมันไม่มีเม็ดก็ไม่รู้ พากันออกมาเดี๋ยวนี้ จ้า เบิ่งข้าวโพดอันนี้ ข้าวโพดสีม่วง เห็นไหมคะ เห็นข้าวโพดสีม่วงไหมคะ นี่เด็กๆ มาดูข้าวโพดสีม่วงแล้ว เอามาทางนี้ เขากับมาขนไปทิ้งนะลูกนะ ของไว้ 엄마, 엄마, 아빠, 서연, 약 잘 심어요. 다 예뻐요. 하지만 옥수수 심어요.
이거 다 빠졌어.
아, 왜 그래? 몰라요. 못 먹어요.
옥수수하고 연필이 안 맞는데.
매요. 옥수수 안 예뻐요.
심을 떼놔야 되잖아.
이거 심. 옥수수, 옥수수. ฝักนี่เป็นตาย้าน เป็นตาย้านค่ะ โพดทั้งเป็นตาย้านทั้งเป็นตาซิตน บ่มีหยังเลย โอ้ย ตุบปุบตุบปับอยู่คือจั่งเห็บนี่ คือจั่งเห็ดนี่ล่ะ อย่าบ่กินให้หน่อยค่ะ อกสู้ๆ อยู่อะ โอ้ เป็นตาซิโตนจนบ่กล้ากินค่ะ หวานไหม
맛있어.
ต้มก็เปลืองแก๊สค่ะทุกคน เอาไปต้มก็เปลืองแก๊สค่ะทุกคน
<laughs>
กินเถอะ ซอยอนไม่อยากทำไส้หมา เพราะว่ากัดสือเยอะ แต่ไม่มีโกกิ <laughs> กินเลย หวานไหม
음.
นี่นิดหน่อยว่าสั่น เอามา
엄마 이거 한번 봐봐. 이렇게 큰데.
เอามา <laughs> เดี๋ยวบอกแม่สิ ซอยอนไม่อยากไส้หมา เพราะว่า
아, 가스.
<laughs>
근데 엄청 맛있네.
하지만 달라요, 맞아, 엄마? ซอก็จะต้มเม็ดสาคูนะคะ กับน้ำร้อน แล้วก็คนไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าเม็ดสาคูจะเริ่มสุกดีค่ะทุกคน แล้วก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นรอไว้นะคะ ทุกคน ซอจะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟัง เมื่อก่อนนะ ซอคิดว่าเม็ดสาคูเนี่ยคือปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหว่านข้าวนะทุกคน ก็คือซอน่ะมาอยู่เกาหลีใช่ไหม แล้วซอก็ไปหาซื้อเม็ดสาคูที่ร้านไทย แต่ว่าแผนกอาหารไทยอ่ะมันหมดค่ะ ก็เลยลองเดินไปแผนกขายพวกอาหารเนปาลนะคะ ของเนปาลมันก็จะมีพวกเม็ดสมุนไพรต่างๆ เครื่องเทศต่างๆ เป็นเมล็ดผักที่มันมีกลิ่นนะคะ แล้วมันก็วางอยู่คู่กับเม็ดสาคูค่ะทุกคน แล้วมันไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยนะ มันก็เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษหมดเลย แต่ซอไม่รู้ว่าเม็ดสาคูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร ซอก็ไม่กล้าซื้อทุกคน ซอก็ยืนดมอยู่ตั้งนาน ซอกลัวว่าซอน่าจะซื้อมาผิด กลัวว่ามันจะเป็นปุ๋ยนะคะ จนมีพนักงานอยู่ๆพนักงานเดินมาพอดีเลยค่ะ ซอก็เลยถามว่าอันเนี้ยของไทยอะมีไหม เขาเลยบอกอ๋อมีมันแอบอยู่มุมนี้นะคะ ก็เลยได้ของไทยกลับมาค่ะ นั่นแหละทุกคน เคยคิดว่าเหมือนกันไหมคะว่ามันเหมือนเม็ดปุ๋ยอะทุกคน
สรุป
ซอก็เลยไม่ได้ซื้อของเนปาลมาเลยค่ะ ก็เลยได้ของไทยมานะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าอันที่ซอไปหยิบอะมันคือเม็ดปุ๋ยหรือเม็ดอะไร ถ้าพนักงานไม่เดินมานะคะ ซอกะว่าซอจะซื้อมาค่ะ แล้วลองเอามาต้มแล้วค่อยๆชิมดูนะคะ ถ้ามันไม่ได้เค็มนะคะ ก็แสดงว่ามันคือสาคูค่ะทุกคน ตอนแรกนะคิดอย่างนี้จริงๆนะคะ
항상 돼.
그리고 뭐 몇 년인지는 모르는데 하여튼 그리
그럼 몇 년에 한 번 또 저기 갱신하는 게 있지.
아주
아닌지 물도 내려와 힘든데.
뭐라 그러는 놈들이 있잖아.
그죠?
อร่อยไหม
같은 저 집안 내려도.
หวานกำลังดีเนาะ
왜 식구들이 그런가 몰라.
아, 이상해.
ไม่หวานมาก
그래서 우리 종점 팔아버렸어. 가서 사람들 이렇게 옛날 사람들 다 안 왔어. 그냥 총으로 사료 본다는 양반.
응.
그 양반.
저녁에 이게 필요한데 좀 가져가려고. 응, 그래서 이거면 돼요, 이거면.
ทั้งสามคนกินหมดเลย อร่อยค่ะทุกคน
알라, 알라.
อร่อย ค่ะ เอาพริกไปปั้นกับแม่ย่ากับพ่อปู่แล้วก็เอาของหวานไปให้น้องน้ำทุกคนเบิ่งของหวานข้าวโพดใส่สาคูเป็นแต่แซ่บขนาดเลยค่ะ มัดใส่ถุงปั่นอยู่บ้านเฮาไปค่ะทุกคนไปตลาดกันค่ะ ไปปั้นหมักพริก
고추 좀 빠실만 하겠어? 고추 빠실만 하겠어? 고추. 빠실만 하겠어?
ทุกคนได้ยินเสียงแม่ย่าตะโกนไหมคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ คุณลุงอยู่ที่ร้านปั่นพริกคนเดียวนะคะ เมื่อก่อนร้านปั่นพริกที่พากันมาร้านนี้นะคะ ก็จะมีคุณยายอยู่ด้วยนะคะ คุณยายก็จะมีเพื่อนมานั่งเล่นด้วยมาซุมกันนะคะ 5 คน 6 คนเต็มเลยค่ะ เวลาที่ซอมาก็ร้านนี้ก็จะไม่เคยเงียบเหงาเลยนะคะ แต่มารอบนี้เงียบเหงามากเหลือแค่คุณตากับแมว2ตัวนะคะ เพราะว่าภรรยานะเสียค่ะทุกคน
กระโดดขึ้นมาแล้วก็มานอนอยู่
ลื่นล้มในห้องน้ำนะคะ ทุกคนคนแก่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ
มานอนใกล้ๆอ่ะ
พอลื่นล้มเสร็จปั๊บก็เข้าโรงพยาบาล และหลังจากนั้นก็กลับมานอนพักที่บ้านนะคะ แต่เป็นการนอนแบบติดเตียงนะทุกคน
ล้างมือด้วยนะ
แล้วสุดท้ายท่านก็เสียไปนะคะ ก็เลยเหลือแต่คุณลุงนะคะ วัย 90 กว่าปีค่ะ อยู่ร้านคนเดียวกับน้องแมวค่ะทุกคน ซอก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาช่วยคุณลุงปั่นพริกค่ะ แกทำคนเดียวก็จะช้าๆหน่อยนะคะ ก็จะมาช่วยดูความเรียบร้อยด้วยนะคะ นี่คือพริกที่ซอกำลังแบบ เด็ดให้ทุกคนดูอยู่นะคะ ก็คือแบบเหมือนทำให้ทุกคนดูว่าความเหนียวมันประมาณนี้นะ พริกที่เขาจะเอามาทำกิมจินะคะ ตากให้แห้งพอ แต่ว่าไม่ให้กรอบมากนะทุกคนเขาไม่ตากจนกรอบนะคะ พอตากให้ได้ประมาณเหนียวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมาปั่น พอปั่นเสร็จมันจะแยกเมล็ดออกมาแบบนี้ค่ะ เมล็ดสามารถขอกลับบ้านได้นะคะเหตุผลที่แม่ย่านะคะ
นี่เป็น
ซื้อพริกเองแล้วก็เอามาปั่นเองนะคะ เพราะว่า เวลาเราซื้อเขาบางทีเขาก็จะปั่นเมล็ดรวมลงไปด้วยนะคะ เวลาไปทำกิมจิมันไม่ค่อยอร่อยนะทุกคน แม่ก็จะเอามาปั่นเองเลยนะคะ อย่างน้อยก็จะมีเมล็ดปนมาด้วยนิดเดียวค่ะ เขาจะไม่ให้มันปนมาเยอะนะคะ มันจะทำกิมจิไม่ได้อร่อยอะเนาะ แล้วเวลาเราปั่นเครื่องแรกเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะส่งต่อมาเครื่องที่2นะคะ เครื่องที่2ปั่นออกมาก็จะได้เม็ดหยาบๆนะคะ เราก็จะมาปั่นเครื่องที่3ค่ะ ส่งต่อมาเรื่อยๆ ความละเอียดก็จะเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันจะมีแต่เปลือกพริกทั้งนั้นเลยอะค่ะ เวลาไปทำกิมจินะจะมีสีแดงแบบสวยมากเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นตัว บทสุดท้ายแล้วนะคะ อ่ะบทอันนี้เสร็จเราก็จะเอากลับบ้านกันอ่ะ คุณต้องเข้าไปจับถุง นะคะ คุณตาอายุ91 ปีแล้วนะคะ ยังแข็งแรงอยู่เลย อีกแล้วนี่นะทุกคนความละเอียดจะอยู่แบบนี้นะคะ นี่คือรอบสุดท้ายค่ะ นี่เราจะไปทำกิมจิกันแบบอร่อยอร่อยเลยค่ะอ่ะเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราจะขนกลับบ้านนะคะ
พริกที่นำมาปั่นนะคะปั่นเสร็จแล้วได้ทั้งหมด
ดูนะคะทุกคน
27 กิโลค่ะ จ่ายเป็นเงินไทยประมาณ 1,200 บาทนะคะ ทุกคนเสียค่าปั่นพริกด้วยนะคะ พอกลับมาถึงบ้านก็จะต้องเอามาเปิดปากออกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตอนที่ปั่นมามันยังร้อนอยู่นะคะ ต้องทำให้พริกมันเย็นก่อนค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยจะเอาเข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ห้ามเก็บไว้ข้างนอกเด็ดขาดนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นอย่างเดียวเลยค่ะ พริกพวกนี้เอาไว้ทำกิมจิโดยเฉพาะเลยนะคะ
สำหรับ
วันนี้ซอขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ